ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะพบกับนุชนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะคะมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้นะคะวันนี้นุชก็มีบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เนาะวันนี้ก็จะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมขอสั่งสองต้นนะคะสองต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมขั้นต่ำสองต้นนะคะจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าสำหรับรอบส่งเนาะหนูจัดส่งของให้นะคะเป็นวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมวันจันทร์ที่แปดนะคะมกราคมนะคะท่านผู้ชมจ๋าโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่นะคะเบอร์นี้นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะคะทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าคุณลุงคุณป้านะคะไม่มีไลน์นะคะก็โทรมาได้เลยนะคะมีปลายทางนะคะแจ้งชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็แจ้งได้เลยนะคะสะดวกโอนหรือว่าปลายทางนะคะคุณลุงคุณป้าไม่สะดวกโอนนะคะรับปลายทางก็ได้เลยนะคะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมนะคะช่องนุชนาถบอนสีเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์คลิปนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปเร็วขึ้นนะคะถ้าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่มีไลน์นะคะก็สามารถ add ไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนกันไว้ได้เลยนะคะคลิปนี้ไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะไม่เป็นไรนะคะเผื่อคลิปต่อๆไปนะคะถูกใจนะคะเราก็จะได้สั่งกันเร็วขึ้นเนาะถ้าเราเป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วนะคะเราก็สามารถแคปรูปส่งไลน์นะคะได้เร็วขึ้นนะคะลูกค้าเก่านะคะกดไลค์คลิปให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกดไลค์คลิปไว้นะคะเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่เร็วขึ้นนะคะเวลานุชมีคลิปใหม่ๆนะคะโปรดีๆนะคะมาแบ่งปันนะคะก็จะได้เห็นเป็นท่านแรกๆนะคะเห็นเร็วนะคะก็จะได้สั่งกันเร็วขึ้นนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนาะโทรมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า บอนสีไซตั้งแม่พันธุ์วันนี้นะคะนุชมีบอนสีชื่ออะไรนะคะมาแบ่งปันกันบ้างนะคะอย่าชมเพลินนะคะอย่าชมเพลินนะคะอย่าลืมจดชื่อบอนนะคะพร้อมลำดับที่ด้วยนะคะจะมีลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะท่านผู้ชมรอบนี้มีลำดับที่นะคะแจ้งชื่อแล้วก็ลำดับที่เนาะแล้วก็โทรหานุชได้เลยนะคะไปดูกันที่ต้นแรกนะคะกระถางหกนิ้วนะคะดารานพรัตน์นะคะกระถางหกนิ้วนะคะล้นๆแบบนี้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะอย่าลืมระบุต้นด้วยเนาะต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ ดารานพรัตน์นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นที่สามนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ มีสามต้นนะต่อไปนะคะ กิตติมาศเจตจีรานะคะ กระถางหกนิ้วแบบนี้นะคะ นุชให้ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ จะเป็นบอนป้ายนะคะ ลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่สองนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถางหกนิ้วนะคะ แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ กิตติมาศเจตจีรานะคะ จดชื่อแล้วก็ลำดับเนาะต่อมาทางด้านนี้นะคะมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรเนาะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ป้ายสวยนะคะท่านผู้ชมป้ายสวยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะ ใครไวใครได้นะคะ ใครโทรมาก่อนนะคะ รับต้นสวยๆไปก่อนเลยเนาะแจ้งด้วยนะคะ รับต้นที่เท่าไหร่เนาะอันนี้ต้นที่สองนะคะสองร้อยบาทนะ ใครโทรมาก่อนได้สิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมเก็บได้เก็บนะคะ ราคานี้เก็บได้เก็บเลยนะคะท่านผู้ชมป้ายสวยๆนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะมณีล้อมเพชรนะคะต้นนี้ออกหน้า หน้าส้มทองนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะ มีแบ่งสามต้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะจตุรเทพนะคะ บอนกาบสีเหลืองนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ ชอบใจต้นไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้สองร้อยบาทต้นที่สามนะคะต้นนี้จะแปลกๆกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะเผื่อท่านใดชอบนะคะต้นนี้ต้นที่สามนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต่อมาไม้ปราบเซียนนะคะ ชื่อเพชรจอมทองนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ กัดหน้าส้มๆนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ เพชรจอมทองนะคะ กัดหน้าส้มสวยๆเลยนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ เพชรจอมทองนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ไม้สวยอมตะนะคะ มีแล้วนะคะ ก็อยากมีอีกนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ก็ไม่พอเนาะนี่นะคะสำหรับชายชนนะคะ วันนี้นะคะ แดงฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ หลอดใหม่มาป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเหมือนเดิมนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ ใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะโอ้โหต้นนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะนี่นะ กระถางหกนิ้วนะคะ แดงฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ชายชนนะคะ ไปต่อกันนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เจ้าสาวแสนสวยนะคะสองร้อยบาทนะคะ นี่นะหลอดใหม่ป้ายสวยนะคะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะป้ายสวยๆเช่นกันนะคะเจ้าสาวแสนสวยนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะท่านผู้ชมชอบใจต้นไหนนะคะเลือกไว้นะคะอย่าลืมสำรองไว้ในใจด้วยนะคะเผื่อต้นที่อยากได้นะคะมีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนหน้านะคะจะได้ สั่งต้นที่สำรองไว้เนาะจะได้สั่งทันนะคะเดี๋ยวกลับไปกลับมานะคะไปกลับมาโทรอีกทีนะคะมีลูกค้าท่านอื่นรับไปอีกเนาะต่อมาทางด้านนี้นะคะบัวสวรรค์นะคะบอนป้ายนะคะใบกลมนะคะบัวสวรรค์นะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะหลอดใหม่ก็ป้ายสวยนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะบัวสวรรค์นะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะนี่นะคะมีแบ่งสามต้นนะต่อมานะคะหนุมานประสานกายนะคะฟอร์มกระถางหกนิ้วล้นๆนะคะต้นนี้หลอดใหม่ป้ายสวยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะต้นที่สองนะคะหนุมานประสานกายนะคะแล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นที่สามนะคะมีแบ่งสามต้นนะคะล้นล้นกระถางหกนิ้วเลยนะคะสำหรับหนุมานประสานกายนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะขายดีมากๆเนาะไก่สวนแตงนะคะไก่สวนแตงนะคะฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วแบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ชอบใจต้นไหนเนาะต้นนี้นะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะไก่สวนแตงนะคะสวยๆเลยนะคะ ไปต่อกันทางด้านนี้นะคะบอนใบกลมนะคะชื่อวันศุกร์นะคะต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะคะ วันศุกร์นะคะต้นที่สองนะคะสองร้อยบาทนะคะใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะวันศุกร์นะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะบอนโบราณนะคะชื่อหงดารุณนะคะกัดสีมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะหงดารุณนะคะจะเป็นบอนเก่านะคะใบยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะนี่นะหงดารุณนะคะใครชอบต้นไหนนะคะอย่าลืมจดชื่อแล้วก็ลำดับด้วยนะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะนางรากสดเทวีนะคะนางรากสดเทวีนะคะเป็นสองต้นในกระถางนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะท่านผู้ชมนี่นะนางรากสดเทวีนะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะมนเทียนทองนะคะมนเทียนทองนะคะฟอร์มสองต้นในกระถางนะต้นแต่ต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะต้นนี้สูงสูงกว่าเพื่อนนะคะมีสองต้นเนาะแต่อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะจะเป็นฟอร์มกอเนาะต้นนี้รู้สึกจะมีสามต้นเลยนะคะนี่นะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนี่นะมนเทียนทองนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้ต้นที่สามนะคะต้นนี้ก็เหมือนจะมีสามต้นในกระถางเหมือนกันนะคะนี่เนาะเยอะมากๆเลยนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะมนเทียนทองนะคะสองร้อยบาทนะ ต่อมาพญานาคราชนะคะสองร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยต้นที่สองนะคะมีสองต้นในกระถางเช่นกันนะคะสำหรับพญานาคราชนะคะสองร้อยนะคะต้นที่สามนะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะอาทิตย์อุทัยนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะสองร้อยนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยนะคะต้นที่สองนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วเช่นกันนะคะนี่นะอาทิตย์อุทัยนะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็น เพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทต้นที่สองนะคะหลอดใหม่ใกล้จะกลางแล้วนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะต้นที่สามนะคะสองร้อยบาทนะคะสวยมากๆนะคะใครจะเอาไปตั้งแม่พันธุ์นะคะเลือกได้เลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะบอนตัวนี้นะคะสวยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะชื่อเทพธิดานะคะเทพธิดานะคะตอนเล็กๆเขาจะเขียวมากนะคะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะคะเขาสวยมากเลยนะคะเทพธิดานะคะกัดสีมาแล้วนะคะสวยๆแบบนี้เนาะใช้เวลาเป็นปีนะคะท่านผู้ชมกว่าจะได้สวยขนาดนี้เนาะเทพธิดานะคะนี่นะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะนี่นะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะเทพธิดานะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะท่านผู้ชมจ๋าใครโทรมาก่อนนะคะเลือกก่อนได้เลยนะคะเทพธิดานะคะ มาต่อกันที่สุดท้ายท้ายสุดนะคะตัวนี้นะคะขายดีมากนะคะคลิปที่แล้วนะคะสำรองไปเยอะเลยคลิปนี้ก็มีมาแบ่งสามต้นนะคะหมดชุดนี้นะคะก็ต้องรออีกหลายวันเลยนะคะกว่าจะมีมาแบ่งอีกเนาะรวยล้นฟ้าไทยนะคะจะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะใครยังไม่ทันเนาะนี่นะคุณลุงคุณป้าบางท่านไม่มีลายนะคะก็จะไม่ได้ต้นสำรองไปเนาะเพราะว่าไม่มีรูปให้ดูก็คุณลุงคุณป้าก็บอกว่ารอดูคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะนี่นะนุชมีมาแบ่งให้นะคะสามต้นเนาะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นฟอร์มกอสองต้นในกระถางนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะมีสองต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ นี่นะใบใหม่เนาะพึ่งกลางนะคะ กระดูกขาวๆแบบนี้เลยนี่นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่ไม่มีลายนะคะ แล้วอยากได้รวยล้นฟ้านะคะ วันนี้มีมาแบ่งสามต้นนะคะ หมดล็อตนี้ก็รออีก นานเนาะกว่าจะได้เป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ มีแต่ว่ายังไม่โตเนาะนี่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็มีมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สนใจต้นไหนนะคะ โทรหานุชได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ นะคะ รอบส่งนะคะ รอบส่งก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมนุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขนะคะ กับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีชายชนนะคะ สวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ